จะมีการสำรวจของฝั่งไทย แต่ไม่เคยมีแผนที่ที่เทียบเท่าเป็นทางการที่ถูกยอมรับจากนานาชาติเลยครับ คุณผู้ชมครับ แผนที่ หนึ่ง ต่อ สองแสนฉบับ Annex หนึ่ง ก็เลยกลายเป็นแม่แบบที่ฝรั่งเศสและฝั่งเขมรหยิบมาใช้ตลอด โดยที่ฝั่งไทยมักจะถูกกล่าวหาว่าไม่คัดค้านทันเวลา ซึ่งมันถูกนำมาใช้เป็นข้อกฎหมายว่าไทยยอมรับแล้ว ทั้งที่จริง ๆ เราไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะด่า เมื่อแรกพิมพ์ไอ้ส้นตีน คุณผู้ชมลองนึกภาพครับ ถ้าฝั่งไทยลากเส้นผิดนิดเดียว แล้วมันพลาดให้ที่ดินตัวเองหายไป ใครจะยอมให้ แต่ฝรั่งเศสลากเส้นผิด ผิดทุกครั้งที่เอื้อให้ไทยเสียประโยชน์ แล้วบอกว่าผิดพลาดธรรมดา นี่แหละครับ เทคนิคโจรในชุดสูทที่เรียบง่ายแต่โคตรโหด และทุกครั้งที่ความผิดพลาดขนาดนั้นเกิดขึ้น ฝรั่งเศสก็จะมีเอกสารแผนที่ที่ปรับได้ตามผลลัพธ์ที่ตัวเองต้องการ จากนั้นก็ใช้มันเปิดซองเวลาเจรจาในศาลโลก แล้วคำถามก็คือ มันทำมาเพื่อให้ใครโต้แย้งได้ คำตอบง่ายมากครับ ก็ฝั่งเขมรไง พวกมันสามารถเอาเอกสารใน Annex หนึ่ง ไปยืนชูในศาลโลก แล้วฝั่งไทยเราจะเอาอะไรสู้ แบบสำรวจที่ทำเองก็ไม่มีใครรับรอง สรุปนะครับ ผิดนิดเดียวเท่ากับกลยุทธ์ปล้นสมัยใหม่
คุณผู้ชมครับ อย่าไปคิดนะว่ากัมพูชาเป็นเหยื่อของฝรั่งเศสเหมือนไทย เพราะในเกมนี้มันไม่ใช่เหยื่อ แต่มันคือหมาเฝ้าบ้านของเจ้าอาณานิคมนั่นเองครับ ย้อนกลับไปช่วงที่ฝรั่งเศสเริ่มบุกอินโดจีน มันต้องการกันชนระหว่างอาณานิคมของมัน เวียดนาม ลาว กับสยาม มันก็เลยเลือกกัมพูชาที่ตอนนั้นอ่อนแอที่สุดให้มาเป็นหมากตัวสำคัญในกระดานครับ ฝรั่งเศสเข้ามาช่วยสร้างเมือง ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจ ช่วยทำแผนที่ แต่ทุกคำว่าช่วยนี่แหละครับ คือกับดัก เพราะแท้จริงมันคือการปั้นรัฐหุ่นเชิด ที่จะหันปากกัดไทยแทงมันครับ ถ้าจะพูดกันตรงๆก็คือ ฝรั่งเศสกับกัมพูชาไม่ได้แค่จับมือ